นางเอกตลอดกาล เปิดภาพล่าสุดมี้ พิศมัย เปิดภาพล่าสุดของมี้ พิศมัยวิไลศักดิ์ ศิลปินแห่งชาติ ที่ดูสวยสดใสในวัย 81 ปี ที่มีเพิ่งกลับมาทำงานถ่ายละครเรื่องอุบัติร้ายอุบัติรักเป็นครั้งแรก หลังกองถ่ายต้องหยุดไปนาน เพราะโรคโควิด -19 โดยโพสต์ข้อความระบุว่า ดาวค้างฟ้า มี้ พิศมัย ศิลปินแห่งชาติ งดงามตามวัย 81 ยังแจ๋ว เหมือนกองละครเรื่องอุบัติร้ายอุบัติรักของพี่ปิ่น-ณัฐนันท์ ฉวีวงษ์ ค่ายทีวีซีน ทางช่อง 3 ก็เริ่มกลับมาถ่ายทำกันใหม่ โดยผู้กำกับคนเก่ง บุ๋มรัญญา รัญญาศิยานนท์ โพสต์ภาพ พร้อมข้อความน่ารักว่า บางทีก็อยากรู้ว่าตอนเราอายุ 81 จะเป็นยังไง สวยเหลือเกิน นางเอกตลอดกาล คุณมีของพวกเรา พิศมัยวิไลศักดิ์ ศิลปินแห่งชาติ สาขานักแสดง กราบมีค่ะ มี้ พิศมัยวิไลศักดิ์ เป็นศิลปินแห่งชาติ